เอาละครับมาเข้าสกู๊ปแรกของเรากันเลยดีกว่านะฮะเป็นเรื่องที่ชาวโลกนะครับ ต้องเรียกว่าชาวโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่านี่มันเป็นปรากฏการณ์หน้าหนึ่งของวงการบันเทิงโลกเลยนะครับพูดถึงซีนของวงการบันเทิงโลกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นอันดับหนึ่งคือฮอลลีวูดอันดับสองน่าจะเป็นบอลิวูดนั่นก็คืออุตสาหกรรมหนังของอินเดียนั่นเองนะครับซึ่งครองความเป็นยักษ์ใหญ่นะครับในฐานะของผู้ผลิตแล้วก็ distributor มากมายนะครับทั้งซื้อทั้งขายหนังเยอะแยะแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งครับที่ยืนโรงฉายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่องสวรรค์เบี่ยงเปลี่ยนทางรักนั่นเองนะฮะซึ่งกำลังจะลาโรงแล้วนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีดียังไงนะครับถึงได้ฉายมาถึง ยี่สิบ ปีแล้วทำไมถึงจะลาโรงเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
เว็บไซต์ข่าว Indian Express ของอินเดียรายงานว่าภาพยนตร์บอลิวูดแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในตำนาน ดินวลีดันฮเนียเลอเจเยงเกหรือในชื่อไทยว่าสวรรค์เบี่ยงเปลี่ยนทางรักได้ถึงคราวลาโรงภาพยนตร์ในอินเดียอย่างเป็นทางการโดยฉายรอบสุดท้ายในโรงภาพยนตร์มาราธามันเดียในเมืองมุมไบหลังจากยืนโรงฉายต่อเนื่องมาเกือบ ยี่สิบ ปีหรือว่า หนึ่งพันเก้า สัปดาห์ค่ะ ดินวเลียดันฮนีเลอเจเยงเกเรียกชื่อย่อว่า ดี ดี แอล เจ แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The Brave Hearted Will Take the Blind หรือชื่อตอนลงแผ่นลิขสิทธิ์ไทยว่าสวรรค์เบี่ยงเปลี่ยนทางรักเป็นหนังที่ทุบสถิติฉายต่อเนื่องกันยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์หนังภารตะหนังออกฉายครั้งแรกในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทางโรงหนังเคยยุติการฉายหนังเรื่องนี้ค่ะแต่ก็โดนชาวเมืองต่อต้านทัดทานบางคนบอกว่ามาดูหนังเรื่องนี้มากกว่า ห้าสิบ รอบแล้วเหตุผลของพวกเขาคือมันไม่ใช่แค่การดูหนังเท่านั้นแต่เขามาซึมซับบรรยากาศของการดูหนังเรื่องนี้ด้วยเราผู้ชมในโรงนะคะต่างก็มีส่วนร่วมในการรับชมทั้งปรบมือยินดีส่งเสียงเชียร์ตัวละครพูดบทสนทนาที่ประทับใจหรือว่าพากันร้องเพลงคอตามกันไปด้วยค่ะ แรงตอบรับที่ท่วมท้นเช่นนี้มิได้เกิดเพียงแค่ในอินเดียผู้ให้กำเนิดหนังเท่านั้นนะคะแต่ในระดับสากลภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้รับการยกย่องว่าเป็น a must watch และติดอันดับต้นๆแทบทุกโพลการจัดอันดับหนังบอลิวูดที่ยอดเยี่ยมที่สุดรวมทั้งเป็นหนึ่งในสองของหนังอินเดียที่อยู่ใน list หนึ่งพันหนึ่ง Movies You Must See Before You Die อีกด้วยอีกเรื่องก็คือ Mother India ค่ะและเมื่อปี สองพันสอง British Film Institute ได้เอาหนังสือเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ในซีรีส์ บี เอฟ ไอ Modern Classic ที่ใช้เป็น textbook สำหรับการวิจารณ์ภาพยนตร์นานาชาติในฐานะศิลปะและรูปแบบความบันเทิงที่สะท้อนถึงบริบทและวัฒนธรรมร่วมสมัยเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะเล่าถึงชายหนุ่มและหญิงสาวที่ตกหลุมรักกันแต่มีปัญหาที่นางเอกนั้นมีคู่หมั้นคู่หมายอยู่แล้ว ดินวเลียแดนฮนีเลอใจเยงเก้ เป็นภาพยนตร์เพียงหนึ่งในสองเรื่องเท่านั้นที่อยู่ในรายชื่อภาพยนตร์ที่ควรดูก่อนตาย ทั้งยังได้รับการยกย่องว่าเป็นภาพยนตร์อินเดียที่ทำรายได้และประสบความสำเร็จสูงที่สุดตลอดกาลค่ะ
จะว่าไปฟังแล้วพล็อตเรื่องมันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่พิเศษอะไรนะครับ เพราะว่าก็เหมือนกับ หนังหลาย ๆ เรื่องที่เราเคยเห็น แต่ว่าเรื่องนี้ทำไมถึงมี กำหนดการฉายถึงยืนยาวได้ขนาดนี้ถึง ยี่สิบ ปี แล้วก็มีคนที่ชื่นชอบแล้วก็เข้าไปดูถึง ห้าสิบ รอบกันได้ทำเอาผมอยากดูไปด้วยแล้วละครับ สมแล้วนะฮะที่เป็นภาพยนตร์หนึ่งในเรื่องที่คุณควรจะต้องดูก่อนตายครับ จะหาโอกาสมาหามาดูบ้างนะครับคุณผู้ชม เอาละครับ เดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ฮะ แล้วช่วงหน้าเรากลับมาย้อนอดีตกันกับ True Insider ครับ สักครู่เดียว